ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูส้มนะคะ ในเรื่องของ IPA หรือสัทอักษรสากล ซึ่งในบทเรียนที่ผ่านมานั้น เราจะพูดถึงสระเสียงสั้นสำหรับในบทเรียนนี้ เราจะมาพูดถึงสระเสียงยาวค่ะ สระเสียงยาวหรือ long vowels มีด้วยกันทั้งหมด 5 เสียงดังนี้ค่ะ E cheap beat R car father O four door U boot food Er bird girl ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ กับเนื้อหาบทเรียน IPA กับการออกเสียงสระเสียงยาวค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะเราพบกันใหม่ในห้องเรียนครูส้ม กับเนื้อหาบทเรียนเรื่องการออกเสียงสระเสียงผสมค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ